สวัสดีจ้าวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบหกพ่อทำอะไรอยู่นะพ่อตัดผม ไ,ไ,ไปไปไหนไปที่บ้านการทัณฑ์อ๋อ,อเดี๋ยวเอามาให้เราแปรแบบไม่โกนใช่ป่ะราสักครู่ค่ะคุณพ่อสุดหล่อของเรากำลังตัดแต่งทรงผมนะคะ หล่อหล่อหล,ล่อพ่อเล็มผมเอหล่อมากเลยคุณพ่อคุณพ่อสุดหล่อของลูกลูกตัดผมเองจ้า แค่กระจกสองหลังเอาโอ้เก่งมากๆคุณพ่อเรา